วันนี้นะครับช่อง Banpong station ก็พามาดู รถนั่งปรับอากาศบชทปสามสิบที่หรือบางคน จะเรียกติดปากว่าเป็นบชทปคนพิการนะครับเนื่องจากรถรุ่นนี้นั้นได้ออกแบบมาให้รองรับ สำหรับผู้พิการด้วยนะครับ ก็จะมี สิ่งอำนวยความสะดวกให้ผู้พิการด้วย นี่ครับหน้าตาของรถ ก็จะเป็นมีแถว ที่นั่งคู่แล้วก็นั่งเดี่ยวนะครับจะมีทั้งหมดสามสิบที่ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่ก็มีการใช้ปุ่มกดนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็จะมีปุ่มให้กดไฟฉุกเฉินด้วยกรณีที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ ก็จะเห็นว่ามี สัญลักษณ์ว่ารองรับคนพิการด้วยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็น อ่า เป็นแรมที่ใช้ช่วยยกรถเข็นนะครับกรณีที่มีผู้พิการ หรือผู้สูงอายุที่ใช้รถเข็นก็จะมี อ่าลิฟต์ตัวนี้ช่วยดึงรถขึ้นมาด้วย ก็ตรงนี้ก็จะเว้นที่ไว้สำหรับจอดรถนะครับ รถเข็นของผู้พิการหรือผู้ป่วยผู้สูงอายุนะครับ ก็นับเป็นอีกก้าวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับการรถไฟที่ ได้ออกแบบมารองรับผู้โดยสาร หลากหลายประเภทมากขึ้นนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวก แล้วตอนนี้เราก็ใช้เป็นชานต่ำอยู่ก็ มีรถรุ่นนี้จะมีลิฟต์ยกขึ้นมานะครับ ช่วยอำนวยความสะดวกได้มากเลยครับ แต่ต่อไปถ้าเป็นอนาคตถ้าเป็นชานสูง ก็คงจะสะดวกกว่านี้นะครับไม่ต้องใช้ลิฟต์ยก นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในรถนะครับ ก็อาจจะถูกใจสำหรับคนที่มาคนเดียวนะครับมา มีที่นั่งแถวเดียว ไม่ต้องนั่งกับคนอื่นนะครับ นี่ครับเป็นที่จอดรถเข็น ที่ผมโดยสารมาก็เป็นรถด่วนแปดสิบหกนะครับ ซึ่งรถที่พ่วงรถรุ่นนี้มาตอนนี้ก็เหลือ เพียงแค่รถด่วนแปดสามแปดสี่กรุงเทพไปทางตรัง แล้วก็รถด่วนแปดห้าแปดหกกรุงเทพไปทางนครศรีธรรมราชนะครับ จากที่ใช้บริการมาเมื่อคืนก็แอร์เย็นดีนะครับที่นั่ง หนานุ่มนั่งสบายนะครับ ถ้าไปไกลๆอย่างสุดปลายทางก็อาจจะเมื่อยนิดหน่อยนะครับ แต่ผมนั่งมาจากประจวบลงราชบุรีก็ถือเป็นระยะที่ กำลังดีนะครับ รถก็นิ่มดีนะครับ ก็ใกล้จะถึงสถานีราชบุรีแล้วเดี๋ยวผมก็ลงที่ราชบุรีแล้วเดี๋ยว จะถ่ายภายนอกรถให้ชมด้วยนะครับ เราผ่านสถานีบ้านโควัว ถัดไปก็จะเป็นสถานีราชบุรีแล้วครับ นี่ครับ ตัวเบาะนั่งก็ค่อนข้างหนานะครับ ดูเป็นโซฟา ที่เรียกว่าเหมือนเป็นรถนั่งชั้นหนึ่งก็ได้นะครับ ก็กำลังจะถึงสถานีราชบุรีแล้วนะครับ วันนี้ด่วน แปดหก ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ ตามเวลาเข้าราชบุรีประมาณตีสามนะฮะ ก็ช้าอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงนะ
ราชบุรีนะครับ ราชบุรีอารีนานะครับ ลาดลีนะครับมีลงนะครับลาดลี
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดลงออกจากชานชาลาของท่านนำลงจากตำแหน่งและเข้ามาที่นะครับ ขบวนที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนด่วนขบวนที่แปดสิบหกมารับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครศรีธรรมราชปลายทางสถานีกรุงเทพ
นี่ก็เป็นภายนอกตัวรถนะครับ ก็เป็นรถ เจ อาร์ เก่ามาดัดแปลง เพราะรถคันนี้จะไม่มีเครื่องปั่นไฟเป็นของตัวเองนะครับ ต้องพึ่งพาชาวบ้าน โดยปกติก็จะพ่วงติดกับรถนอนแดวูนะครับ เพื่อเชื่อมต่อระบบไฟระบบไฟนะครับ ดึงไฟจากรถแดวูมาใช้
พูดถึงไงบอกว่า
นี่ครับเป็นประตูสำหรับลิฟต์ยกรถเข็นนะครับ ที่เราเห็นในข้างในเมื่อสักครู่ ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้
สำหรับขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบหก เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไป
ติดแบบนี้ถ้ามันเปิดได้ติดสามธรรมดาก็ไปไปไปสาม